สวัสดีค่ะ พบกับช่องพ่อดำแม่เพลิน Family นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมารับปี๊บพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันวิ่งนะคะ ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติศรีนครินทร์ใช่ไหมพ่อ นี่ถึงแล้วนะคะ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ แต่พ่อบอกว่าพ่อเคยมาวิ่งแล้วครั้งหนึ่ง
10 กว่าปีที่แล้วนู้น
นี่โอ้สวยอะ ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนอะ ขับไปเรื่อยๆ นี่ไง
จุดคัดกรอง
จุดคัดกรองนะคะ ถึงแล้ว อ่ะ เรามาถึงงานแล้วนะคะ นี่อยากถ่ายรูป
12
12 กิโล
ตรงนี้ต้อง12
นี่ เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ นี่โหดู
ทาง
พรุ่งนี้รับรองนะคะ
นักวิ่งขาลาก
เขาแน่นอนนี่ดู
นักวิ่งขาลาก
เส้นทางลงนี่ทุกคน อาจจะไม่เห็นนะดูนี่ภูเขา เท่าที่เห็นมานี่เหอแบบเส้นทาง
เนิน
เนิน ดันเนิน รับบิดรับเสื้อแล้วนะคะ รับบิดรับเสื้อแล้วเรียบร้อยกำลังจะกลับ นี่ เสื้อ นี่ลองกองลองกอง
ขับต่อไปอีก 800 เมตร
นี่เงาะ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 
โอ้โหกองเพียบเลยอ่ะ
ทุกคนโน้ยลองกองดกมากโน่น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  นี่ โอ้ยนี่ลองกองทุกคนลองกองลองกองลองกอง โอ้สวนลองกองนี่สวนเงาะโอ้โหเมื่อกี้เขามาส่งเงาะไป นี่เงาะเงาะเงาะ โอ้ยลองกองเงาะเงาะ
ถ่ายตรงเอามือจับได้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลูกนึงเนี่ยนี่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 
ไหน
นี่
นี่ไงเงาะนี่ <laughs> ไปเดี๋ยวหาว่าขโมยเงาะนี่เราถึงงานแล้ว ฝนตก
งานวิ่ง
กลับมาถึงแล้วฝนตก
ฝนนิดนึง
ไป
ไปไหนอ่ะขึ้นบนเหรอ
จะตกอีกไหมเนี่ย นี่ เรามาถึงงานวิ่งแล้วนะคะ ตอนโอ้ลืมนาฬิกา ตีอะไรตี 5ยัง ประมาณตี 5
ตี 4:40
วันนี้ต้องบอกว่าในช่วงเช้าที่สายฝนโปรยปลายนะครับ ก็อยากจะฝากพี่ๆนักวิ่งทุกท่านนะครับว่าการวิ่งก็อยู่บนถนนลาดยางจะทำให้ลื่นและมีเนินและมีเขานะครับ ก็อยากจะให้นักวิ่งทุกท่านนั้นใช้ความระมัดระวังในการวิ่งนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของการลงเนิน นะครับ ในการยั้งหน้าขานั้นอาจจะทำให้ลื่นนะเกิดเหตุได้ ดังนั้นจึงฝากพี่ๆนักวิ่งนะครับว่า ในเรื่องของความปลอดภัยและ save ตัวเองนะครับ
แล้วทำไมมันไม่
ก็ในเรื่องของสภาพถนนนะครับก็ต้องฝากทีม
ทำไมเขียน 20อ่ะ เนี่ยดูเอา สมัครวิ่งกิโล
6 กิโลนี่
ไหน โอเค ลองวิ่งดู
วันนี้จะวิ่งขึ้นเขา
ก็
อ่าฮะ
เปียกแต่เช้า
6 กิโล
นะฮะ เชิญเลยครับนักวิ่งท่านใดที่จะสมัครใหม่หรือว่ารับเสื้อรับ bib เชิญเลยครับพร้อมทั้ง
สู้
รับประทานอาหารรับประทานข้าวต้มนะครับแล้วก็
วันนี้วิ่ง2 คนวันนี้ ถ่ายมา
สู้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  <laughs> แล้วถ่ายติดคนอื่นทำไงวะนะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ขออภัยเขาตอนที่เราลงคลิป
พ่อถ้ามัดรองเท้าให้
เอาเวลา
<laughs>
ร่วมกันวอร์มเครื่องอุ่นเครื่องนะครับณกองอำนวย
งานสอง งานที่สอง
งานที่ 3
การด้านบนนะครับ
ก็งาน3ของปี65งานนี้ขอได้วิ่ง
<laughs> มาวิ่งเนินเขา
ขอได้วิ่งเห็นนักวิ่งแล้วใจถอดแล้ว ไม่เป็นไร รุ่นนี้ละวิ่งได้ก็โอเคแล้ว
เดี๋ยวเราจะเริ่มนำวอร์มกันแล้วนะครับ
วันนี้แม่วิ่งเหรอ
เออวิ่งด้วย
เอาวิ่งก็วิ่ง เอาให้ถึง
<laughs> ให้ถึงก็พอแล้ววันเนี้ย
พี่เหมือนกันแหละ
<laughs> สู้ๆ
ยินดีต้อนรับนะลูก แต่ถ้ามารถกระบะ นะฮะสบายกว่านะครับโออ ผลไม้
โอ้โห
โออผลไม้14 ลัง
พ่อเราอยู่ไหนอะ
ขนยังไง15 ลังไม่ใช่4นะครับ พร้อมนะครับ ด้านหน้า พร้อมนะครับขอเสียงระยะ 12.5 แล้ว ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะถอยหลัง5 4 3 2 1ไปครับ ค่อยๆกลับไปครับค่อยๆดันไปฮะดันไปฮะคอยดีครับว่าน้ำสูงนะฮะ ระยะ6 กิโลเมตร รอสักครู่นะฮะเพราะว่ามีเดินเขาให้ระยะ 12.5 นั้นทิ้งระยะห่างไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีพี่ต้องเสมาอีกครั้งนะครับ
ไปแล้ว12 โล
เดี๋ยวเราฝากนักวิ่งด้วยนะครับ
นะคะ
มารอสักทีนะเพราะว่า เดินขึ้นไปก็จะช้านิดนึง
กิโลเม
ครับชิวๆสบายๆกับบรรยากาศกันนิดหนึ่งนะครับ
ไปแล้วนะคะ
อันนี้ให้ รับหลังของ sweeper นิดหนึ่ง
น้องอ่ะ น้องอ่ะคน น้องบอกว่าเราไป ไม่เห็นเลย จะไปแล้วนะ แล้วอย่าลืมหาน้องด้วยล่ะ
หนึ่งไป
โอ้ย โอ้ยเนิน เนินจะ
ทำไว้ดีๆนะตรงเนี้ย ทำไม่ดีเลย เดี๋ยวกิ้งลงไปเลย
เบรก ต้องเบรก
เบรกไว้ก่อน
ต้องเบรกเบรกไม่ค่อยดีแล้ว
เดี๋ยวหน้ามันจะไปก่อน
กิ้งลงไปเลยได้ไหมเนี่ย ดูเส้นทาง
อ้าวทำไมเบรกนี่ ไป
กิโลครับรับยางกลับตัวเลยครับ
รับยางแล้ว ตอนนี้3 กิโลแล้ว กลับตัวแล้ว แล้วอีก3 กิโล โอ้โอไปแล้ว12 โล ค่ะ สู้เหมือนกันค่ะ ใกล้แล้ว ไปแล้วนะ พ่อไปแล้ว <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ไปเลย ตอนนี้ เดินแล้ว <laughs> ตัวเล็กสู้ๆนะ สู้นะตัวเล็กนะ
เสื้อข้างหลังเสื้อข้างหลังลงดี
ไม่ไหวแล้ว ขอเดินแป๊บ โอ้ ดูเนิน ดูเนิน เดี๋ยว เนินชัดๆ <laughs>
มันดีจังหนู
ขอบคุณค่ะ ถึงแล้ว
ไม่ได้ซ้อมนะ วิ่งเหนื่อย
ไปก่อนเลยค่ะ สุดยอด คุณป้าแซงไปแล้ว เมื่อยแล้ว
9 ครับ 6K
ใกล้ถึงแล้ว
6K
ใกล้ถึงแล้ว
มินิ M19
โอ้ย เนิน
มินิ M19 0649
โอ้
6 โลซ้ายมือนะครับ
นักวิ่งที่ติดอันดับนะครับ พักดื่มน้ำแล้วรายงานตัวด้วยหลักฐานแสดงตนนะฮะ
โอ้ เหนื่อยมาก
ยอดเลยคุณพี่
ค่ะ ถึงเส้นแล้วนะคะ
ขอบคุณยูทูบเบอร์สาวนะฮะ F20 0556 ฮะ คุณทำ record ที่สนามนี้ครับ ยินดีด้วยครับ
ไป
สู้ๆเส้นชัยแล้วครับ เส้นชัยแล้วครับ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้
M40 ครับมินิชาย
ถึงแล้ว
6 กิโล F60 หญิง
นักวิ่งที่ติดอันดับนะครับเก็บป้ายอันดับนะครับที่เป็นชิ้นใหญ่
แห้ว
60 หญิงครับ 0009
แห้วอีกแล้ว แห้วอีกแล้ว
6K
วิ่งดีนะ ดีเลยแหละ แต่ยังได้ที่สี่อ่ะ ไม่เป็นไร
โอ้ด้านหน้ากล้องเพียบเลย
กะว่าไม่ได้อยู่แล้วล่ะ สำรองก็ยังดี
ได้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ
ยังไม่ติดเหรอ
โอ้ย
โอเคถึงก็โอแล้วขึ้นเนิ
ไม่ติด โมงกี่โมง
6:45แหละ
ขอบคุณนักวิ่งทุกท่านนะครับที่มาทำ record เก็บสถิติที่สนามนี้นะครับ
ถึงแล้วนะคะ
มินิ
แห้วอีกแล้วงานนี้แห้วอีกแล้ว
M20
สำรอง
ได้สำรองหนึ่ง
มินิ M30 ครับ
ประมาณคนที่8
อ๋อ
อ8
ต้นๆอยู่นะ
แบงค์ตีฉันมาแล้ว
แต่ว่าเขาเอาแค่3
ก็ใช่ เวลาดีด้วย
มีแต่นักวิ่งเก่งๆมาพี่ไม่ต้องเสียใจหรอก
M20 ครับมินิครับชายเสื้อขาว
ไม่เสียใจ กล่าวไว้อยู่แล้ว กล่าวไว้อยู่แล้ว ระดับประเทศเลยแหละมา
มินิชายครับ
อ้าวก็ไปอะไรอะบิ๊กซีอ่ะ
50 เสื้อเหลืองฮะ มินิชาย M19 0410 ครับ
ไม่มีแรง
มินิ F40
เปิดน้ำ ไม่มีแรงเปิดน้ำแล้วนะ
วิ่งขึ้นเนินด้วยเนาะ
วิ่งบ้างเดินบ้าง
มีเนินด้วยนะ
เนี่ย
เนินมาก
มินิ
เนินเหมือนเราขี่รถมา
F40
เป็นชุดเซ็ตผลไม้คนละหนึ่งถุงแล้วนะฮะเรามีผลไม้บุฟเฟ่ให้ท่าน
วิ่งงานแรก 6 กิโล เดินล้วนๆ
หยิบทานได้ มินิหญิงครับ F40 0357 ครับชุดส้ม
มาดูบรรยากาศ งานวิ่ง
และ
ตอน
มินิหญิง F40 ครับ
ที่มียังไม่มีหนูอ่ะพ่อก็มาวิ่ง เนี่ย
0625
อยู่เนี่ยโรงเรียนสมเด็จย่า
มินิชาย M60
หนูคิดว่าแม่จะได้ถ้วยนะถ้ามี 40อะได้นะ
M50 ครับมินิครับ เสื้อกล้ามขาว
เนาะ ทำไมแม่20อะ
เขาเอาถึง40เขาเขียนรุ่น 20
นี่มันไม่มี
มินิชายครับ60ครับ0388
มินิชาย
เอานี้ไปเอา
M60
ข้าว ใส่แมสไปเอา
มาดิพ่อ
มินิหญิง
ได้อะไรมั้งคะ
F50
บุฟเฟ่ผลไม้นะครับ
มีได้เงาะ
หยิบไปรับประทานกันได้เลยนะครับ
พ่อ ได้เงาะนะคะได้เงาะได้ง่ายเงาะ เพี้ย
หนักเปล่าหนักไปหรือเปล่า
หนักสิ เอาขนมได้อยู่เขาบอกน่ะ
เอาขนมแทนมั้ง
เอานั่นด้วยเอา 2 อันได้เลย
อ๋อเหรอ อ๋อเอาได้สองอันเลยเหรอ
เออ
ผลไม้กับอันนี้น้องได้นี้ยังคะ
อย่าง
ยังค่ะ
หมูไอ้น้องโบมาพี่ติ๊กให้
เอาอะไรมาได้มั่ง
เดี๋ยวโทษนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่คืออะไร
อันนี้มันรับผลไม้ทางนี้ค่ะ
เหมือนกันเหรอคะ ได้
เดี๋ยวติ๊ก
ได้แล้ว
เราวิ่งเข้ามาแล้วนะฮะรับยุคเซ็ตผลไม้อาหารว่างได้เลยนะครับ
ช่วยแม่ถือหน่อยดิ คืออะไรอ่ะ ค่ะไม่รู้ขนม ข้าว
แล้วก็สามารถหยิบรับประทานนะครับผลไม้บุฟเฟ่ได้เลยนะครับ
ค่ะ กันสั่น
ไม่รอหรอกเนาะกลับเลยเนาะ
เออ
กลับเลยเนาะ
หมดกันสั่น
ก็ได้สำรองยังไงก็ไม่ได้หรอ นะ
เขาไปลงทะเบียนเขาบอก
ไม่ลงหรอก
น้องได้ไหมได้ที่หนึ่งเหรอ
นักวิ่งที่ได้รับรางวัลนะครับรายงานตัวพร้อมกับบัตรประชาชน
สุดยอดมากเลย
อ่ะสำรองก็ลงไว้หน่อยนึง
เออ
ได้ที่สี่เขาเอาแค่3ได้ที่สี่ก็โอ
เออใช่
ใช่เปล่า น่าจะใช่เนาะ
ใช่เลยแหละ
ก็ต้นใหญ่จัง
ต้นกัญชาด้วยนะ <laughs>
หญิงใหญ่หญิงใหญ่
ปลูกวันเดียว ปลูกกี่วันละ3-4 วันใหญ่แล้ว
เลยนะครับ
กลับแล้ว
สุดยอดครับทำ
ไปถ่ายรูปกลับบ้านได้แล้ว
M50 ครับ
กลับแล้วไม่ได้ถ้วยไม่ได้อะไรเลย
พี่หมีรองเท้าขาว
ดูท่าเดิน <laughs> ท่าเดินขึ้นเนิน ท่าเดินขึ้นเนิน มาเร็วๆคนอ้วน
คนอ้วนหิว
วันนี้มีแต่นักวิ่งเก่งๆมา แม่คิดว่าพ่อยังไม่มานะแม่หันไปรอบนึงแล้วพ่อยังไม่มา
ไม่มาเลยไงเนี่ย
เห็นแต่นักวิ่งเก่งๆมา
ดูเวลาเปล่า อยากโชว์เหมือนกัน
อย่าโชว์
เนี่ย10.84K เท่าไหร่อ่ะเวลา 48.16
โอ้สิ
เพจ 4.05
เนินเนาะ48
405 วิ่งดีวันเนี้ย
แต่แม่ก็ว่าดี
ยอม ก็ยอมรับว่าตัวเองว่าดี
เพราะว่าแม่เห็นนักวิ่งเก่งๆมาเยอะมากก่อนที่พี่จะมา
ก็วันนี้วิ่งดีวิ่งไม่สะดุดอ่ะวิ่งฟิตอ่ะพูดง่าย ฟิตอยู่วันนี้ แต่เสียดาย ได้ที่4ครับ สำรองเลยกลับก่อน ไม่ต้องรอรับ รางวัล เขาให้1 ถึง 3แต่กลับได้ที่4
ได้แทนพ่อมากเลยอ่ะ
<laughs> ก็อยากจะได้นะแต่มันทำไม่ได้อ่ะ
ไม่แม่คิดว่าพ่อต้องได้เพราะว่าน่าจะอายุแบบ30อะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ยังมี40อยู่
โอ้
ก็เหลือเชื่อ แปลกมาก
<laughs> นี่เป็นเรื่องแปลกเหรอ วันนี้เราก็วิ่งกันแล้วนะ2 คนแม่ก็ ถือว่าวิ่งได้ดีนะวันนี้นะคะ
นี่ไงแม่เมืองเปล่าอันเนี้ย น่าจะได้
โอ้ยได้ที่หนึ่ง
ได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
<laughs>
โอ้
เก่ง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 
ดีใจด้วยค่ะ
เห็นอยู่วิ่งสวนทางเห็นอยู่ ผมมาเสียดายได้ที่ 4
บอกว่า ถ้ารุ่นอายุเราไม่ค่อยกลัวถ้ารวมเรานู้น
อ๋อ ฮะ
ใช่ใช่หนูก็ว่าต้องได้ถ้ารุ่นอายุขอบคุณค่ะ
ครับ ดีใจด้วยครับ
<laughs>
สำรองกลับแล้วครับ
ครับไม่
กลับ
รอเผื่อเขาสละสิทธิ์ก่อน
น่าจะได้หรอกครับ ไม่น่าจะได้ครับ
มันไม่น่าจะมีคนสละนะคะ
ใครก็ได้คงจะ1 2 3เขาคงรออยู่แล้วอะ
เออ
ครับ ไม่ไหวรอหรอกเสียดายอยู่เหมือนกัน ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ผมลงพันลันมันไม่ติดมันแบ่ง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
โพล
กลับแล้วโว้ย
ก็ได้อยู่นี่ไงได้ผลไม้คนละถุง
เฮ้ย เสียดายเขาชะเมา เสียดายเขาชะเมาถ้าเขาชะเมามาอยู่
โอ้โหบรรยากาศสวยมากแม่
นี่ดูบรรยากาศทุกคนค่ะ ดูเนี่ยเราอยู่บนเขานะเนี่ย
เอาเลยครับไปด้วยกันครับ อ๋อน่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง 2 ถุง ไม่แม่อีกที ไหนว่า
กลับแล้วนะคะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้นะคะถ้ามีติดรูปนักวิ่งท่านใดนะคะก็ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะคะเจ้าของรูปด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจข้างสนามที่คอยเป็นกำลังใจให้กันนะคะมีความสุขมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย